เดี๋ยวไปเกาะติดภาพใหญ่ก่อนเกี่ยวกับเรื่องผลการประชุม จี บี ซี สรุปว่าน้องสตางค์วันนี้ลุ้นทั้งวันเลย แล้วก็สมใจแล้ว
ค่ะ
คุยกันลงตัว
สรุปนะคะการประชุม จี บี ซี ก็จบลงได้ด้วยดีค่ะ โดยทั้งไทยและกัมพูชานะคะเห็นชอบข้อตกลง สิบสาม ข้อในการหยุดยิง ช่วงนี้นะคะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงบิ๊กเล็กกันค่ะ
ผลการประชุมที่สำคัญในครั้งนี้ดังนี้ สิ่งที่ทั้งสองฝ่ายได้เห็นชอบร่วมกัน หนึ่ง ทั้งสองฝ่ายตกลงจะยึดมั่นในการหยุดยิงอย่างเคร่งครัด โดยในการหยุดยิงนั้นต้องครอบคลุมอาวุธทุกประเภท และทั้งสองฝ่ายคงกำลังไว้ที่ตั้งเดิมตั้งแต่วันที่หยุดยิง โดยไม่มีการเสริมกำลังเข้าไปเพิ่มเติม ให้มีคณะผู้สังเกตการณ์ชั่วคราว ประกอบด้วยผู้ทูตฝ่ายทหารของประเทศอาเซียนประจำประเทศไทยและกัมพูชา และนำโดยผู้ทูตฝ่ายทหารของมาเลเซีย เข้าไปสังเกตการณ์ในพื้นที่อย่างสม่ำเสมอ โดยจะไม่มีการข้ามแดน และมีการประสานงานอย่างใกล้ชิดกับ อาร์ บี ซี และ จี บี ซี ในแต่ละประเทศ เพื่อให้มั่นใจว่าไม่มีการละเมิดการหยุดยิงโดยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ทั้งสองฝ่ายจะหลีกเลี่ยงการกระทำที่เป็นการยั่วยุทั้งในการทหารและการให้ข้อมูลบิดเบือนหรือข่าวเท็จ เพื่อเสริมเสริมสร้างบรรยากาศที่เอื้ออำนวยต่อการพูดคุย เพื่อหาทางออกโดยสันติ สี่ ทั้งสองฝ่ายจะปฏิบัติตามกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศอย่างเคร่งครัด โดยในระยะเวลาเฉพาะหน้าคือการเร่งเก็บและส่งร่างผู้เสียชีวิตกลับประเทศอย่างมีเกียรติและมีศักดิ์ศรีสำหรับการส่งกลับเชลยศึกตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศ ก็ให้ส่งกลับทันทีที่มีการยุติการใช้กำลังระหว่างกันโดยสมบูรณ์ ซึ่งเป็นไปตามอนุสัญญาเจนีวาฉบับที่สาม โดยในระหว่างนี้ผมก็ได้ยืนยันว่าฝ่ายไทยได้ให้การดูแลบุคคลเหล่านี้ตามหลักกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศอย่างครบถ้วน ห้า ทั้งสองฝ่ายจะรักษาช่องทางการพูดคุยและการใช้กลไกทวิภาคีที่มีอยู่ ในการแก้ไขปัญหาที่อาจเกิดขึ้นไม่ให้ลุกลามบานปลาย โดยหลังจากนี้จะมีการประชุม อาร์ บี ซี ภายในสองสัปดาห์ เพื่อประสานงานการปฏิบัติตามสิ่งที่ได้ตกลงกัน นอกจากนี้จะมีการประชุม จี บี ซี ครั้งในอีกหนึ่งเดือนข้างหน้า เพื่อติดตามความคืบหน้าในการดำเนินการตามผลการประชุมในครั้งนี้ นอกจากนี้ผมยังได้หยิบยกอีกสองประเด็นสำคัญ แต่ฝ่ายกัมพูชายังไม่ได้ตอบรับ โดยขอให้มีการประชุมครั้งนี้เน้นเฉพาะเรื่องการหยุดยิงก่อน และขอให้นำไปหารือในการประชุม จี บี ซี ในครั้งต่อไปได้แก่ หนึ่ง ความร่วมมือในการเก็บตู้เก็บกู้ทุ่นระเบิด ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดความตึงเครียดจนนำไปสู่การใช้กำลังระหว่างกัน ในเรื่องนี้ฝ่ายไทยพร้อมให้ความร่วมมือกับฝ่ายกัมพูชาในการเก็บกู้ทุ่นระเบิด ในพื้นที่ที่มีการปะทะและพื้นที่อื่นๆตลอดแนวชายแดน เพื่อความปลอดภัยของประชาชนทั้งสองฝ่าย สอง ความร่วมมือในการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติ โดยเฉพาะการหลอกลวงออนไลน์หรือ online scam ซึ่งส่งผลต่อพี่น้องประชาชนคนไทยและประเทศอื่นในภูมิภาคในภูมิเทศในภูมิภาคอย่างกว้างขวาง ผมขอย้ำอีกว่าอีกครั้งว่าสิ่งที่ทั้งสองฝ่ายได้หารือและเห็นพ้องร่วมกันในวันนี้ จะเกิดผลที่เป็นรูปธรรมได้ต้องอาศัยความร่วมมือและความจริงใจของทั้งสองฝ่าย ผมขอยืนยันว่า ฝ่ายไทยจะยึดมั่นในการให้ความร่วมมือและการพูดคุยอย่างสุจริตใจและจริงใจ ต่อไปบนพื้นฐานของการเป็นเพื่อนบ้านที่ดีและก็หวังว่าฝ่ายกัมพูชาจะปฏิบัติตามเช่นเดียวกัน ท้ายที่สุดแล้วไทยและกัมพูชาเป็นประเทศเพื่อนบ้านที่มีพรมแดนติดกันและย้ายหนีจากกันไม่ได้ เราเป็นสมาชิกของครอบครัวอาเซียนด้วยกัน หากทั้งสองประเทศสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้อย่างรวดเร็วก็จะนำมา นำความสันติภาพมาสู่พื้นที่ชายแดนและประชาชนของทั้งสองประเทศก็จะได้กลับมาใช้ชีวิตเป็นปกติอย่างสงบสุขอีกครั้งขอบคุณครับ ครับสำหรับการประชุม จี บี ซี นะครับซึ่งมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธานนะครับ การประชุม อาร์ บี ซี นะครับมี แม่ทัพภาคฝั่งไทยเป็นประธาน แล้วก็ผบ.ภูมิภาคฝั่งกัมพูชาเป็นประธานนะครับท่านจะเห็นได้ว่าเป็นการประชุมโดย ทหารนะครับเป็นประธานนะครับส่วนการประชุม เจ บี ซี นั้นนะครับเป็นกระทรวงการต่างประเทศเป็นเจ้าของเรื่องซึ่งการประชุม เจ บี ซี ในครั้งที่แล้วนะครับเมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนา ก็ได้มีการประชุมแล้วได้มีการนัดหมายว่าจะประชุมครั้งใหม่ในเดือนกันยาเพราะนั้นก็ยังยึดถือ การประชุมครั้งที่แล้วเป็นหลักนะครับเพราะนั้นเราเรา แยกดำเนินการกันอยู่ครับวันนี้เราไม่ได้มีการหารือเรื่อง เจ บี ซี นะครับแต่แต่เราคำนึงว่านะครับการประชุม เจ บี ซี คงจะมีในครั้งต่อไปในเดือนกันยายนนี้ครับ การประชุม จี บี ซี ในวันนี้นะครับผมกับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกัมพูชาได้ลงนามไปแล้วเพราะฉะนั้นในผล บันทึกการประชุมในวันนี้จะเป็นกรอบให้ การประชุม อาร์ บี ซี ซึ่งจะเกิดขึ้นภายในสองสัปดาห์หน้าซึ่งจะลงรายละเอียดภายในกรอบที่ได้ตกลงกันในวันนี้นะครับและหลังจากนั้นเมื่อตามที่ผมเรียนไปเมื่อสักครู่ครับว่าอีกหนึ่งเดือนจะมีการประชุม จี บี ซี สามัญเพื่อติดตามนะครับในกรณีที่เกิดเหตุที่ไม่พึงประสงค์เช่นมีการปะทะกันเกิดขึ้นเราจะมีการประชุม อาร์ บี จี บี ซี วิสามัญนะครับเพื่อแก้ปัญหาดังกล่าวสำหรับพี่น้องประชาชนที่ต้องมีความประสงค์จะกลับภูมิลำเนานั้นนะครับปัจจุบันทางสบทกนะครับได้กำหนดให้นะครับแต่ละจังหวัดผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยประสานกับผบ.หน่วยทหารในพื้นที่ได้โดยตรงนะครับเพราะว่าสถานการณ์แต่ละจังหวัดเนี่ยไม่ไม่เท่ากันไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นจังหวัดใดมีความพร้อมก็สามารถกลับภูมิลำเนาได้นะครับแต่สิ่งที่เราที่กองทัพห่วงใยก็คือปัจจุบันมี กระสุนแล้วก็จรวดนะครับที่ทางฝ่ายกัมพูชายิงมาตกใน ชุมชนนะครับอาจจะยังหลงเหลืออยู่นะครับปัจจุบันยังเร่งสำรวจนะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนที่กลับไปภูมิลำเนาแล้วนะครับถ้าหากพบเห็นนะครับวัตถุระเบิดดังกล่าวขอให้แจ้งหน่วยทหารในพื้นที่หรือหน่วยตำรวจในพื้นที่เพื่อทำการ กู้นะครับกู้วัตถุระเบิดเหล่านั้นนะเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนด้วยครับ
สรุปโล่งไปเปลาะหนึ่งนะมีทั้งส่วนที่เห็นร่วมกันและส่วนที่ทางกัมพูชาเนี่ยยังไม่ตอบรับอ่ะเดี๋ยวได้ส่วนที่เห็นร่วมกันเนี่ยมีอะไรบ้าง
ค่ะ สำหรับ สิบสาม มาตรการหยุดยิงนะคะ ได้แก่ หนึ่ง หยุดยิงทุกพื้นที่ค่ะ งดเคลื่อนย้ายกำลัง งดใช้โดรน ไม่ยั่วยุ ปล่อยเชลย แล้วก็คืนศพอย่างสมเกียรติ แล้วก็มีเรื่องของการหารือผ่านกลไกทวิภาคีค่ะ มีการตั้งผู้สังเกตการอาเซียนชั่วคราว นำโดยทูตทหารของมาเลเซีย แล้วก็เตรียมที่จะประชุม จี บี ซี รอบใหม่ภายใน หนึ่ง เดือนข้างหน้าค่ะ ส่วน สอง ประเด็นนะคะที่ยังไม่ได้ข้อยุติก็คือ หนึ่ง การเก็บกู้ทุ่นระเบิดชายแดนเพื่อป้องกันเหตุปะทะซ้ำ แล้วก็ลดความเสี่ยงของประชาชนในพื้นที่ แล้วก็ สอง ค่ะ เรื่องของความร่วมมือในการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ และอาชญากรรมข้ามชาติ โดยเฉพาะขบวนการหลอกลวงออนไลน์ โดยทั้งสองข้อนี้นะคะ ฝ่ายกัมพูชายังไม่ตอบรับ แต่จะรับพิจารณาใน จี บี ซี รอบถัดไปค่ะ
สองประเด็นกัมพูชายังไม่เอาด้วยหนึ่ง
ค่ะ
เรื่องทุ่นระเบิดกับสองเกี่ยวกับเรื่องในการปราบ call center มันก็เกิดคำถามนะ จริงๆมันสามารถ ร่วมได้เลย
ค่ะ
ทำไมเขาไม่เอาด้วยอ่ะ
เขาบอกว่าไม่ตอบรับแต่รับไว้พิจารณา แสดงว่าอาจจะต้องไปถามที่กรุงพนมเปญก่อนหรือเปล่าคะ
เออก็ในส่วนทุ่นระเบิดนี้ พอเข้าใจได้น่าจะฝังเยอะอยู่แต่ที่ผ่านมาเขาบอกเขาไม่ได้ฝังไง
ค่ะ ค่ะ
เขาบอกเขาไม่ได้ฝังใช่ไหมที่ผ่านมา
ใช่ค่ะ เขายืนยันว่ากัมพูชาไม่ได้เป็นคนวางทุ่นระเบิด
เออ แล้วก็โยนว่าไทยเป็นฝ่ายฝังแต่พอไทยจะเสนอว่าจะมากู้ร่วมกัน
ค่ะ ไปกู้ด้วยกัน
ยัง
ค่ะ
ยังก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอบหน้าแต่ว่าในส่วนเรื่อง call center จริงๆมันก็น่าจะลงลุยได้ทันทีเลยเขาก็ไม่ลุยอีก
ค่ะ บอกแล้วว่าถามพนมเปญก่อน
เออหรือว่า อย่างที่มีข่าวมาว่า รายได้จาก call center เนี่ยก็เป็นหนุนในโครงสร้างอำนาจของฮุนเซนด้วยหรือไม่นะครับเดี๋ยว รอความชัดเจนในการประชุม จี บี ซี รอบถัดไปเขาบอกว่าเดือนหน้าแต่ยังไม่กำหนดสถานที่
ค่ะอีก อีกหนึ่งเดือนข้างหน้าค่ะ เดี๋ยวมีการกำหนดสถานที่ก็จะมีการรายงานให้ทราบต่อไปค่ะ